สวัสดีครับ ผมนายสุทัศน์ Koedpakee วันนี้ก็จะมานำเสนอ แอปพลิเคชัน ที่จะมารีวิวกันนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาเลือกเป็นแอป Shopback ทุกวันนี้ช็อปออนไลน์มันมีกันอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ แต่เรารู้ไหม ว่าเราสามารถ ช็อปเลือกสินค้ามากมายโดยที่เรายังได้เงินคืนอีกด้วย แล้วแอป Shopback คืออะไร แอป Shopback คือเป็นแอปที่รวมร้านค้าออนไลน์มากกว่า ห้าร้อย ร้าน เช่น Shopee Lazada Agoda และ TikTok Shop รวมถึงอีก อีกอื่นๆมากมาย พอเราซื้อแล้ว พอเราซื้อผ่านแอปตัวนี้แล้ว เราก็จะได้เงินคืนในบางส่วนกลับเข้ามาในบัญชีอีกด้วย โดยขั้นตอนการใช้งานก็จะมีคร่าวๆคือการเลือกร้านค้า เลือกสินค้าที่เราจะช็อป คัดลอกลิงก์ แล้วก็มาลงในแอป Shopee Back นะครับ เอ แอป Shopback นะครับผม เอาล่ะ ขั้นตอนมีอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราได้มาสู่หน้าแอป Shopback นะครับผม โดย เริ่มแรกท่านอาจจะต้องทำการสมัคร ลงบัญชีอะไรเรียบร้อย แล้วจากนั้นก็ ใส่ทางโครงธนาคารอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม เอาล่ะ แต่เรื่องนั้นช่างมัน เราจะมา เริ่ม ทำให้ดูกันเลยดีกว่า อย่างแรกเราเลือก ร้านค้าอย่าง Shopee ที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ งั้นเรารับ ตรงนี้มันจะมีคำว่าวางลิงก์นะครับผม ให้เรากดออกก่อนเลย ไปเข้า Shopee รอสักครู่นะฮะ โอเค ทีนี้สมมุติว่าผมจะ เอาเป็น โอเค งั้นเอาสายชาร์จ เราเอาสายชาร์จดีกว่า อย่างนั้นเนี้ยเราเข้าไป ร้านค้าเลย จากนั้นให้เรากดมาที่ตรงมุมด้านบนนะครับ เข้ามาคัดลอกลิงก์ เป็นที่เรียบร้อย จากนั้นเราก็มาสลับหน้าแอปมาเป็น หน้า Shopback นะครับผม เราวางลิงก์เข้าไป มันก็จะบอกนะครับว่าเรารับคืนเงินเท่าไหร่ ได้รับคืนเงินเท่าไหร่ ตรวจสอบเขายกเว้นบลาบลาช็อปเลย ทีนี้ ตัวของแอปก็จะพาเข้าสู่ หน้านี้นะครับ เราใส่ตะกร้าไว้ เอาเราเลือกอันนี้ ปึ้ม เสร็จให้เรามาที่ตะกร้าของเรา กดสั่งซื้อได้เลยนะครับผม พอกดสั่งซื้อเสร็จเราก็จะได้รับคืนเงิน แต่ระยะเวลาเราก็ต้องรอก่อนนะครับผมประมาณสัก สามถึงสี่ วัน หรือบางครั้งอาจจะมีเป็นสัปดาห์นะครับผม ถ้าอย่างของผมนี่เคย รับมาเรียบร้อยนะครับผม สิบเอ็ด บาท นะครับ อ่า อันนี้ก็คือที่ผมเคย เคยซื้อไปนะ ก็จะได้ ศูนย์จุดห้า สาม บาท หนึ่ง บาท อะไรทำนองนี้ แล้วแต่ว่าเขาให้ จำนวนเท่าไหร่ โอเค อ่า ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ